วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพ่อครูศักดาเทพสถิต จะได้มากราบไหว้บูชานะครับ พร้อมกับขอขมาครูที่พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลังเนาะ ที่ได้ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายอาจจะได้มาไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ ครูมนุษย์พร้อมกับครูเทพ และขอขมานะครับ Yamahaṃ ครูอาจาริยัง saraṇaṃ gato.
ครูอาจาริยัง saraṇaṃ gato.
Iminā sakkārena.
Iminā sakkārena.
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
Abhipūjayāmi.
Abhipūjayāmi.
Dutiyampi.
Dutiyampi.
Yamahaṃ.
Yamahaṃ.
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
Saraṇaṃ gato.
Saraṇaṃ gato.
Iminā sakkārena taṃ.
Iminā sakkārena taṃ.
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
Saraṇaṃ gato.
Saraṇaṃ gato.
Iminā sakkārena taṃ.
Iminā sakkārena taṃ.
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
Abhipūjayāmi.
Abhipūjayāmi.
Tatiyampi.
Tatiyampi.
Yamahaṃ.
Yamahaṃ.
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
Saraṇaṃ gato.
Saraṇaṃ gato.
Iminā.
Iminā.
Sakkārena taṃ.
Sakkārena taṃ.
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
Saraṇaṃ gato.
Saraṇaṃ gato.
Iminā.
Iminā.
Sakkārena taṃ.
Sakkārena taṃ.
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
Abhipūjayāmi.
Abhipūjayāmi.
Yo doso anusesadosaṃ.
Anusesadosaṃ.
Bhante.
Bhante.
Khamāmi.
Khamāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.
Paccerā cariyā honti guṇuttarā nusāsakā ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉา ร ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฑฒี กะเร เต เต หิโน วาเท นะมามิหัง
ขอพรอันประสิทธิ์ประสาท สัพพทุกขาวินาสสันติ สัพพภยาวินาสสันติ สัพพโรคาวินาสสันติ สัพพอุปัทวะวินาสสันติ สัพพทุนนิมิตตาวินาสสันติ อวมังคลาวินาสสันติ พุทธเตเชนะ ธัมมเตเชนะ สังฆเตเชนะ อินทเตเชนะ เทวเตเชนะ หิวาตปติ อธิโจ รัตติภาติ กันชิมาสันนโท ขันติโย ตะปติยายี ตะปติพรหมโน อัฏฐสัพพะมโหรัตตัง พุทโธตะปติเตชะสาติ สิทธิกิจจัง กิจจานุกิจ ซึ่งบำเพ็ญกรณียกิจจะเสร็จสม อย่าค้างขัดข้องแรมนานเลยหนา สิทธิกมัง การงานผดุง เพื่อบำรุงรักษาอย่าเลิศอย่าโรยช้าโรยลาช้านาน สิทธิได้พันพันเถิดแลนา สิทธิการิยะตถาคโต สสันเพชรเสด็จมามอดม้วยฉันใด ปลอดภัยแคล้วแคล้วคลาดพ้นภัยพาลฉับพลันเถิดหนา สิทธิลาโภนิรันตรัง อีกราชลาภทุกสรรพสิ่งจงนิรันดร หลั่งล้นดังหนึ่งนทีธารท้นอย่าอยู่ขาดสูญเลยนา สิทธิเตโชชโยนิจจัง เดชอำนาจแผ่ทั่วผองอริสยองหวั่นห้าว จงมีชัยยะทุกด้าวปราบล้างภัยนีแลนา สัพพชิตจงประพันตุโว ขอสรรพพรจงประสาทประสิทธิ์ให้แก่ศิษยานุศิษย์ของข้าพุทธเจ้า ทุกรูปทุกนาม ขอให้เทวะที่อยู่ในกายจิตของเจ้าทุกรูปทุกนาม จงประสาทประสิทธิ์ให้เจ้าพบแต่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตทุกกาลนานเถิด พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ สำเร็จทุกประการเลยแล
สาธุ สาธุ สาธุ